ดองบอก
เคยกินบ่ไอ้วัน
เออ อันนี้อะไรจ้ะ
เอออูเอาบ่อูให้
เอาไปปิ้งว่ะ
ข่อยสิเอา
ลาบไปปิ้ง
ขี้ขี้แล้วเจ้ากินซี้นข่อยสิกิน
เออเขาจะกินขี้มัน อัน
โอ้โหหนูวาย บ่
โอ้ยพยากินเลย
สบายดีเนาะสบายดีท่านผู้ชมเนาะทุกท่านที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะตอนนี้เรามาอยู่ที่ตลาดเมืองเฟืองเนาะเราสิมาหาแนวไปเฮ็ดกินอยู่ที่ ตูบที่ว่าพวกเราได้ไปเช่าสถานที่ไว้เรียบร้อยเนาะ ไปมื้อนี้เราสิพาทุกคนมาเบิ่งตลาดเมืองเฟืองนำกันว่าภายในตลาดสิมีหยังแน่เนาะมื้อนี้เรามานำกันสี่คนคือเก่าโตยเตยวัน อูแล้วก็ไอ้โรดเนาะ นี่ข้างหน้าก็สิเป็นประมาณนี้เนาะเป็นร้านขายเครื่องทั่วไปเนาะอันนี้ ก็คือทางเข้าไปแต่ว่าทางหลังพุ่นอาจจะมีทางจอดอยู่
ว้าว เครื่องสวยจังเลยดูชุดสวยๆเลย
งามว่ะ เสื้อไปงานดอง งานแต่ง
ชุดทำสวน
<laughs> นี่ทุกคนบ่ได้มาพาทุกคนมาเบิ่ง
ด้วย
ตลาดโดนละ
ว่าตลาดเมืองเฟืองคือตลาดเมืองรองบ่
บ่ฮู้
เพราะว่าก็คือตลาดเมืองรองแหละ
แม่นล่ะ มาเบิ่งมื้อนี้ว่าเราสิได้เมนูหยังแหน่สิเอาไปเฮ็ดกินอยู่ภายในตูบเนาะทุกคนเนาะ
เฮ้ยตัวอูคำ
แป้งนัว
ชิงโชคได้นะครับสองแป้งนัว
เบิ่งเนาะนี่เข้ามาก็สิมาเจอเป็นร้านขาย ซี้นก่อนเลยโอ้โห แต่มีแต่ซี้นหนูทุกคนช่วงนี้ก็หมูก็ค่อนข้างว่า ราคาอยากว่าหนักเติบอยู่เนาะ
อย่างราคานะ
เบิ่งว่ามื้อนี้เราสิเอาหยังอีก มาย่างตลาดก็ต้องแบบ จัดจัดเนาะ
อู้ไข่หลายด้วย
ฮะ
ไข่หลาย
เนาะ มาเบิ่งอาหารพื้นถิ่นเนาะอยู่ นี่
ผักกาดทอง
น่าจะปลูกเองเลย ปลูกเองบ่ อ๋อ
โอ้โห
อืม
มีตัวหนูด้วย
ใส่
อู้มีนอตัว นอ ปลา
อืม พอเฮ็ดหัวหนู
แมงดา
แมงดาสามโต
ตัวอะไร
กันในเหรอ
บางเหรอบางบางก็
กันใน อันนี้เป็นตัวเดิน
กระหลอก
อ๋อ
ปูหินปูหวยอันนั้น
ปูหิน
ปูหิน
หวยใหญ่
อ๋อ ปลากระทิงปลาลาดทุกคน แมงดาก็มี
แม่
แมงดาสามโต
นอ พี่วันนอ
นี่นอยังซ้ำได้สามทงเนี่ยนะแม่อึดบืดอ่ะตาตาตาอุดตาอุดบ่า
เฮ็ดบ่อึดอ่ะ นออย่างนั้น
นอไม่เหี่ยไม่สอนเนี่ย
ว่า
เฮียไม่ซอด
หายากกว่าทรงนี้
ตัวนี้หายาก
มัน อึดนะมันบ่แม่นยามละเด้
อืมโดย กบเลี้ยง
โอ้ตัวเจีย
ไหน
โอ้ข้างคาว
ว้าว
เรียกก่อน เกีย
ค้างคาว
น้องสาว
มันอยู่ในถ้ำไหมมันจะบอกได้ลาย
กินบ่ อืม
กินนะอู้
ไม่
เอาไหม เจ้าคือมากินอยู่ เอาอู้กินอีหลีเห็นอู้เฮ็ดกินอยู่
เคยกิน เอาไอ้วันตามไปทำเม
นี่ไงเขาคั่วอู
โบแมนปังงา
เอาเหรอ
โบมีครอบครัว
โอ้พริกดองบอก
เคยกินบ่ไอ้วัน
ไม่เคย อันนี้อะไรจ้ะ
เฮดบี้เฮดบี้
เฮ็ดหยังเกาะ
เฮดบี้
เฮ็ดบี้แต่ว่าอยู่พี่มีเห็นมากอันนั้นหลายเนาะมักแคนเนาะมักแคนหลายแท้หลายว่ามักแคนเอามาขายแบบเต็มถนนเลยทุกคน
กินอะไรเราทำเมนูอะไรเนี่ยโรด
อืมหนังยำก็มี
อุ้ยไม้เอาไปไม้ได้ไงเคี้ยวหมากปะ
แป๊ก แป๊ก
โอ้ไม่แบกเอาไปอ่อยไฟเหรอ
หม้ออ้อยอะไรไปจุดไฟป้าโถไฟน้ำที่อยู่เมืองเฟืองซื้อน้ำอย่างเนาะก็บ่ได้ถามไปเนาะ
น้ำหลีกเหรอ น้ำอะไร
เล่นตัวปลานะอู้ปลานี่ปิ้งแซ่บสุดไอ้ปิ้งบ่อืม
อืม ป่า เสียวอ่ะ
อย่าไปทางนั้นนะเพื่อนมาพี่ เอาป้าหน่อย
มาทางนี้ อันนี้ปลาขี้ลามว่ะ
แม่นปลาขี้ลามปลาอีไทยปลาจะเออจะกินขี้ได้ตัวนี้ก็ได้
เนาะอันที่กินขี้มันได้อะเนาะ
อืมเอออูเอาบ่อูให้
เอาไอ้ปิ้งว่ะ
ปลาอีไทย
ข่อยสิเอา
ไปลาบไปปิ้งแซ่บมันน่ะปลา
ขี้ขี้แล้วเจ้ากินซีนข่อยสิกิน
เออเขาจะกินขี้มันอันแนวเดินแซ่บๆมันจะสแต็กหมด
เออ
พอยอกกันเลยทุกคนเด้อ
บ่หยอกบ่หยอกดอก
เอาไม่ค่ะ
กูว่าแพ้นี่ล่ะ
โลเท่าไหร่ก่อนนี่
ตัวนึงสี่สิบพันน่ะ
เอาเราไปปิ้งกินบ่อยโล
เอารถ
เอาบ่
แซ่บเลยนะอันนี้นะมันเป็นขี้ได้เลยกินขี้ได้คือว่ามันมีหันชิ้นมามัน
เมนูคืนนี้ราตรีนี้ยังอีกยาวไกล
เอาก็เอาไอ้โลเท่าใด
โลนึงสี่สิบ
เอาบ่ฮอดโล
โอ้
เออเท่าไหร่ก็เอาว่า
เอาเอาไปเอาพอไปปิ้งเอาพอไปปิ้งก็พอละบ่ครึ่งก็ได้เอาพอปิ้งกิน
ครึ่งโล หอยปิ้งเออ แม่
เอาไปลองซิมมาน่ะอยากซิม
แซ่บเลยนะบ่เคยกินเลยปลาธรรมชาติเลย
ปลาธรรมชาติว่ะ ปลาน้ำหยัง
ปลาน้ำลี
หมดเท่านี้หรอบ่ปลา
หมด
เออ
ขี้ลาม
เท่านี้นะ
น้ำที่ว่าอยู่เหมือนอยู่เมืองเฟืองนี่มันซื้อน้ำหยัง
มันตัวเดียว
เออได้
น้ำน้ำลีกนี่บ่
เออ
ๆแม่น
ตอนยังเขาไกลไกลไหม
อ๋อ
แล้วอันนี้ก็แซ่บเลยนะขี้จิตนะ
อ๋อบ่มักอันนี้
เด้ขี้ลามตัวนี้
เออ
มันมาเหลือให้ได้ขี้ลาม
ปูหินป่ะเนี่ยปูหินเขาว่าอร่อยนะ
พอแล้วล่ะเอาไปปิ้งกินลิ้นๆซื้อ
พอละพอละเท่านั้นแหละ
อื
พอแล้วพอแล้ว
มเอาหน่อยแท้แซ่บเลยนะ
อ๋อซื้อป่าอยู่อันเฮือนแพแล้ว
เอามันมีป่าอยู่รถอีแล้วเด้แต่ว่าอันนี้อยากเอาไปปิ้งซีมไปซื้อน่ะ
ปลาผ่าเป็นถุงโล
สามพัน
สาวพันบ่
ปรากฏโลเดี๋ยวนี้
ปรากฏโลเจ็ดสิบห้า
โอ้
ปลากดหนึ่งโลหนึ่งละ
เจ็ดห้าร้อยกว่าบาท
เจ็ดสิบห้าปลากดหนึ่งเงินสามพันกีบเนาะโอเค
ใหญ่
อืม
น่าสนใจไหม
ไม่ยังเกาะ
เออบ่ฮู้เฮ็ดกินน่ะ
ใช่ไหม
ฮะ
ผัดกะเพราผัดเผ็ด
ปู ปูอันนี้เขาเจ้าหลายเขาไปเฮ็ดผัดเผ็ดกิน
ปูปูหินใช่ไหมมันใช่ปูหินไหมอ่ะ
แต่ว่ามันจะแข็งเลย
เอาเหรอ
แม่นปูฮอกปูหิน
เราเคยจำพี่ตีว่าแกว่าปูหินอร่อยแกว่าอย่างเงี้ยแบบแต่เรากินไม่เป็นนะ
แต่เขาเจ้ามันสิเลือกเขาสิเลือกเพศเลยเขาสิเอาตัวผู้
อ๋อเหรอ
ตัวผู้ไปกินมันสิมันกว่า
อ๋อ
ตัวแม่มันไข่มันสิมืดมัน
นี่ไงตัวผู้ดูตรงนั้นนี่นี่อย่างเงี้ยตัวผู้เห็นไหมที่หงายท้องนี่
แมนแมนแมนมันมันน้อยๆเนาะ
เออ
ไป
อันนี้ก็คือบรรยากาศตอนแลงๆทุกคนอยู่ที่ตลาดเมืองเฟืองเนาะเอาพาทุกคนมาเบิ่งนำกันว่าเป็นจังไดกะมาเลาะเบิ่งเนาะว่ามีหยังแหน่เอออันนี้ตัวตัวหนูบ่
ลุงหลาย
โอ้โหหนูบาย
ไอ้กินมาเลย
บ่
ไว้หายากกินเลย
โอ้หนูหลายเนาะ ใส่อัว
ซื้ออ้วนเด้
<laughs> หนู
อ่ามาเป็นตัวเลยเว้ย
ตัวนอกกา
ใช่ไหมน้องหนูเป็นตัวเลยใช่ไหมน้องหนูหรือกระรอก
แมน บ่น้องละหนูนี่ละ บรรยากาศดีจี้หอยบ่
เออ ซื้อหอยไปย่าง
หอยซอยหอยจีอ่ะ เอาวะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหอยเอาหอยนั่นบ่เฮาไปมักแล้วเฮาไปปิ้งกินไปไป
ไหน
นี่นี่นี่
เออมะนาวเอาหรือยังอุคำ
เอาแม่อูครับ
พวกอันนี้เทามันบอกเทาหรือไข่
เอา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 มะนาวก่อน
จะไว้ จะไว้ซื้ออันนี้เอาไว้บัตรกลับแล้วเฮาจึงมาแวะซื้อเอาซื้อแล้วเฮาก็กลับไปเลยไปเฮ็ดกินอยู่พุ่น
เทาตัว
เฮ็ดกินอยู่เวียงพุ่นเอา
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บอ่ะ เบิ่งเป็นอันนี้เท่าไหร่นี่
ห้าพัน
โอ้มันก็เป็นตาเอาอยู่เว้ย
เออ
แต่เอาไปเฮาบ่ได้เฮ็ดกินเท่านั้นติ
เราไม่มีตู้เย็นมันต้องเก็บตู้เย็นไหมหรือเก็บยังไงอ่ะ
เอาไว้บัตรเฮาสิกลับก่อนเฮาจึงมาซื้ออันนี้นะ
สิมีทุกมื้อบ่ล่ะ
พรุ่งนี้เขาเป็นตลาดแรงนะ
มีอยู่ดอกฮะ
มะนาว
หึ น่าจะประมาณมื้ออื่น มื้ออื่นมาขายบ่ตลาดเช้าอยู่นี่ก็มีหรอ
แรงแรง
ตอนเช้าสิบ่มี
มีแต่ตอนแรงเนาะ
แรงมือนำมาเบิ่งแถวนี้เด้อ
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยว
มาตัวเนี่ยตัว
เดี๋ยวมื้ออื่นเขาได้มาสิมาซื้อนำ
เป้าเคยเห็นบ่พี่วัน
ฮะ
นี่ไง
เอากับป่าอยู่น้ำไอ้วันน่ะดิ
ตัวตกได้ตัวหนึ่ง
เอาเลย เอาเลยเหรอ
ตกได้เลยไอ้วันบ่ บ่บ่ให้มันรอด พัดชีคาบขาไอ้วันแล้ววะ
นี่นี่
อืมมะนาวมะนาว
จะเอาเก่าไหม
ปลาทูที่ห่อมาจากบ้านพี่วัน
ไม่อยากมักนาวหรอ
ก็เลยน้อยยังไงพี่โดดเรื่องไหม
การหนูขอเงินสักห้าพันนะสิบพันก็ได้มันเท่าไหร่วะ ซื้อไอ้กล้วยทอดกับมันทอดไปกินไหม
แล้วแต่
โอ้สุดฟอดเบิ่งทุกคง กุ้ง หาว่าแต่หนองบ่ อันนี้มัน ผึ่ง โอ้เขาจะเอาไปปิ้งเหรอ อืม หาเอายากอยู่เด้นี่
เขาเห็น
ตัวที่ได้กินมันธรรมดา แต่ว่ายากเติบอยู่เอาอีก
มองมองกันนะ
ไปเดี๋ยวเฮาสิมาซื้ออันนี้ให้ ไปวันเนาะ เอาเลยซะเอาซะคือว่ามันคือว่าค่าใจเนาะ
ขอเปิดเบิ่งในบ่แม่
ประกัน
ลูกเปิดเบิ่งไงเด้อ
เออ
บ่แก้ตีเท่านี่
เออ จับ
ต้องไปล้างอีกในนี้เนาะ
จับดีๆ
เออ
จะมีล่างก็ล่างบ่มีล่างก็แม่ก็ล่างดี
มันเอาไปเอาไปกินเลยก็ได้อยู่อ่ะ
แม่นบอกเอาน้ำ
ได้
เอามาจากน้ำเดี๋ยวนี้นะ
น้องหลวง
หนองหลวง
อืมน้อง
เทามันบ่ได้อยู่
ง่าย
พี่น่ะ
น้ำมันมันอยู่เป็นเป็นบึง
เบิ่ง
เขาน่าเป็นน้ำไหลเป็นเป็นไข่เนาะน้ำไหลเนาะน้ำไหลแล้วเป็นไข่เขาเอิ้น
อันนี้มันออก
แม่นซะบ่แม่นหยังนี่
ผักกันจอง
อันนี้เด้
เออกับอันนั้นแซ่บกับ
เฮ้ยอันนี้มันหยัง
อันนี้ออกธรรมชาติ
ผักกันจอง
มันผักกะละแวก
ฮะ
ผักกะละแวก
กาละแวก
ลองมึงเด้อ
โอ้บ่เคยกินเว้ยอันนี้
กินแทน
กันจองเคยกินอยู่
กันจองกันมันจะคล้ายๆเลยแต่ว่ามันนัว
อืม
เอาซอยดูมัดสองพันน่ะ
อันต้องไปซื้อข้าว
เอาไปกินกับหยังล่ะ
กับลาบเผา
โอ้โอ้เขาเอาอันนี้นิดนึงไปเขาไปลองซิมเบิ่งเขาว่าผักกะละแวกว่าซั่น
บ่ฮู้บ่เคยกิน
ข้อยก็บ่เคยกินคือกันกินจังได๋กินกินสดนี่หว่า
เออไปละกินโลน
ซิมเลยตอนนี้ได้บ่
ได้ที่เป็นอย่าง
ล้างแล้ววะ
ล่างแล้วผักสด
กัดทางยอดอ่อนที่แม่
แซ่บ
กินผักไหนทางนี้เหรอ
กินโลดเป็นอย่าง
ชักลงกับพื้น
เอาซอยดูซ้ำมัดหาพัน
น้ำมันออกขมๆเนาะ
ผมอ่อนแม่นแนวไอ้กับลาบเผาน่ะ
เอาแม่นวะ
ผมอ่อนลองบ่
เอามัดหนึ่งลองมัดหนึ่ง
เอามันนึงซะเอาไปลองเอา
เท่าไหร่ก็มัดเท่าไหร่
ห้าพัน
สองพัน
ฮะ
เอา
โอ้
มัดละสี่บาท
เอาเอาหนึ่งว่าเราเอาไปลองชิมก่อน
ลองเบิ่งก่อนบ่เคยกิน
ถ้าติดใจเมื่อสิมาเอาอีก
เหรอ
ซอกซื้อมามีมะเขือ
บ่เคยบ่เคยกินจังเทื่ออันนี้กะละแวกสิวะ
กะละแวกหลายบ้านกันเลินหลายแนว
มันบอ ผักละแวก
ผักละแวก
ละแวก
เออละแวก
ซื้อหอมมาเนี่ยเต้ย
เบิ่งเบิ่งมีมีอีกสิบ่สองพันต่อ
มือดอกเงินใจเด้อ
เอาผักแมน
ไอ้รถก็เคยกินไหมไอ้รถผักละแวกนี่
บ่มีนะอยู่บ้านนะเราซื้อให้ก็ได้
เขาเขาเอาอันนี้ไปปิ้งกินน้ำบ่เอาอันนะเอาหอยไปปิ้งกินน้ำบ่
พอแล้วมันหลายอยู่นี่นะ
<laughs> ปิ้งหอยกินแซ่บเลยตำหัวสิไข่ใส่
โลละสามพันเอากิโลโลเดียวพอไหม
ฮะ
โอ้
โอ้ยเหลือ
อืม
เขาบ่ได้กินซ้ำนะเข้านะส่วนหลายนะเอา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 ครึ่งนึงพอซ้ำ
เออ
เอาเครื่องโลบ่
เนาะ
กินหลายบ่เอาโลนึง
เอาไปโลนึงก็ได้เอาไปเอาไปกันไว้โลเด้
โลซาวพัน
สามพัน
อ๋อโอ้เข้าก็ขึ้นเอาขึ้นเอาเดี๋ยวนี้
เอาหัวหอยไปเซอร์อันลาบเทากับแซ่บไป
เอาเอาอย่างมาค่อยมักหอยเอาหอยไปใส่
เราต้องหอยเราไปใส่น้ำ
แบบกัดกัดแล้วมันกระดึดกระดึดดี
ตัวซอยใส่น้ำตัว
เออ
ฮะแมนซอยใส่ซอยใส่แซ่บ
ก็ซื้อหอมยังหอมอีก
ใหญ่ตัวแล้วนั้นอ่ะ
เออหอมซื้อละหอมยวนอันนั้นแบ่งอ่ะใส่
ซีนเดียวซีนไปซื้อซีน
บ่มีสิซื้อซีนอย่างอีก
บ่
ตลาดน้อยๆแต่ว่ามีแต่ของน่าสนใจ
แม่นครับเบิ่งเบิ่งนี่ทุกคนตลาดบ่ได้ใหญ่หลายได้ ส่วนหลายก็เป็นของที่ว่าชาวบ้านเขาเจ้าหามาได้คือมันก็สิเป็นแบบผู้เฒ่าแบบนี้เนาะ มาขายแล้วก็ส่วนหลายก็อันนี้เป็นตลาดแลงเนาะที่ว่าเขาเจ้ามักมาเปิด
เท่าไหร่เนาะ
อันนี้เท่าไหร่
จานละห้าพัน
ทุกเหรอวะ
เออ
สุก
ได้ได้
โอ้ย เอาอีกอันนึง
อีกอันหนึงลดหลุดได้บอกเอ้ย
โอ้ใส่เอาใส่อีกอู เอาเอาหมดเลย
สองจานหลุดได้เท่าไหร่เนาะ
บ่ได้
ได้จ้า
หอยมันแซ่มันลำบากมันบ่มี
เอาอีกเอาอีกรถ เอาอีก
หอยเชอรี่เหรอ ไอ้เอ๋ยหอยเชอรี่เหรอ
หอยปากกว้าง
หอยปักกวาง
เขาเรียกหอยปากกว้างที่นี่ก็คือหอยเชอรี่แหละ
หอยปักกว้างนี่ล่ะ อันเดียวกันล่ะ
เออการเดียวแม่นั่นแหละมันความนะ
มีกุ้งมีหอย เดี๋ยวอันต้องอันนั้นต้องเป็นเมนูของไอ้วันเนาะไอ้วันซีเอาไปเฮ็ดเมนูแซ่บๆให้กินก็ หาไปเบิ่งน้ำกันเนาะว่าเอาสิไปเฮ็ดจังไดเนาะ
จะกินได้ไหม
มีหอยมีเทาโอ้โหทุกคนตอนนี้มาเบิ่งน้ำกันอันนี้
หอยแซะ
โอ้ยอันนี้อันนี้หอยอ่ะนะเขาเจ้าจำศีลมันตุ้ยดีได้หอยนี่ เวลาไปขุดนี่มันแบบมันอยู่ในดินแล้วขุดเอาแล้วไปเฮ็ดตุ้ยตุ้ยมันแซ่บเลยอันนี้
มันก็บ่ตาย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบัดกลับนี่เนาะสิซื้ออันนี้ไปตอนแม่แม่มากสุดเลยอันนี้
เหรอ
แมน
เมื่อกี้เธอก็ถามแล้ว
อันนี้อันนี้ตลาดเช้าเพิ่นก็มาบ่
เขาเอาเลยบ่ตายเลย มันมันบ่ตายมันบ่ มันบ่
ขายเท่าไหร่
บ่ต้องค่อยมาซื้อบ่ได้ว่ะ
หืม เอาขอยเชียว
อันนี้นะ
ขอยเชียวเอาไปต้อนแม่
ไว้ดนได้
บ่ต้องไปซื้อบ่ได้ว่ามากลับมาซอกซื้อหลายอัน
เป็นปีสองปี
หืม
แน่เด้
ไปไปแล้วจึงออกมาเอาก็ได้ซะนะ
เออค่อยมาก็ได้มีแต่ของค่อยอยู่นี่
โดยโดยโดย
เกะกะเฮานะ
มันสิยากเอาไปเอามา
ซื้อผักซื้ออะไรอีกไหม
เออได้ไปตั้งแต่ไปอีก
แม่นตากแดดเดี๋ยวมันสิยากมันสิตายมันตากแดดนี่ล่ะ ตากแดดเด้ มันอากาศร้อนโพด แต่ว่าหอยนี่มันมันแบบหอยมันอยู่ในพื้นเนาะทุกคนเนาะหืม
พักให้ไปไทยพุทธเบิกนะ พักนี้ไปไทยพุทธเบิก
ที่อยู่เหนือเหรอที่เราไปดูอยู่ภูทับเบิกปะ
อืม
แม่นนี่ล่ะอากาศเป็น
เอาหอยพวกนี้มันสิอยู่ในดินเลยทุกคนแบบต้องขุดเอาเนาะเพราะว่าหอยเขาเอิ้นว่าหอยจำศีลเนาะถึงมันสิอยู่ในดินแต่มันก็ตุ้ยเลยทุกคนโตมันแบบตึงดีขนาดตึงกว่าที่ว่าหอยที่มาหากินอยู่ถึงน้ำหลายกว่าซ้ำ อืม อันนี้ก็คือมาใจตลาดก่อนนะทุกคนบรรยากาศก็เป็นประมาณนี้เนาะตลาดบ่ได้ใหญ่หลายน้อยๆเขาเจ้ากระปู ขายกิน
ผักโขมโอ้ผักโขม
เออเอออยู่พุ่นน้องบ่เห็นในวันได้กินเนาะส่วนหลายเขาเจ้าใส่จุ่มใส่ดาดกินเลยแซ่บเลย
เออ ใส่จุ่มใส่ดาดอ๋อเหรอ
เอาอยู่พุ่นเออเออก็ก็กินอยู่ตัวเห็นอูไปเก็บอยู่
พักขมเหรอ
อันนั้นผักโขมอันนี้ผักโขม
อันเดียวกันนั่นละ
ว่า
ใช่เหรอ
เฮ้ยอันนี้กับผ้าห่มกันผ้าห่มแดง
เอออันนี้โขมแดง
อ่าไปแกงน้ำมันก็สิออกแดงๆหน่อยนึง ประมาณนี้แหละทุกคนตลาดเนาะ
ได้แล้วบ่ทั่วได้
อ่า ถือว่า
เอาหอมไหม
เป็นตลาดบ้านๆเนาะทุกคนเนาะพากันมาย่าง
ว่าบ่ แต่เข้า
เอาไปใส่หยังล่ะ
แล้วเข้าเลย
เออใส่ลาบเทา
ขายจังไดจ้าแม่
มาฮะ
ฮะ
มานั่งค่ะ
จ้างมาเลย
เดียวพอเนาะ เอาต้นเอาหอมเอาอะไรไม่เอาเนาะไม่มีอะไร
มัดเท่าไหร่เกาะ
ห้าพัน
เออโลสิ
อันนี้ขายอะไรอันนี้
อันนี้สองขีดห้า
สองขีด
เออ
พาสองขีดห้าสิบ
สองขีดห้าพัน
เออตกใจ
ซื้อนี่อันหนึ่งแถมนี่ต้นหนึ่งป่อ เอาไหม
อู้
เอาไหม
มาจ่ายนี่เนี่ย
เอาอันนี้ไหม
ฮะ
กูจะเอาเหรอโอเค
บอ
ห้าพัน
ถามซื่อๆ มาแวะเบิงทางนี้เนาะแต่ว่าทางนั้นบ่ฮู้สิมีหยังแหน่น่าจะมีพวกมะเกี้ยงหยังเนาะ ตอนนั้น แล้วก็มีของกินสุกทุกคน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าเขาเจ้าเลิกเวียกเลิกงานเขาเจ้าก็มาซอกแวะซื้อของกินละ
เอาแต่ว่าเขา
อืม
เขาคั่วได้ห้าเลยเอ้ยเขาคั่วได้
เป็นหยังอยากกินเหรอ ฮะ
กลัวท้องไม่ดีแต่ชอบอยู่แต่ว่า
<laughs> มักอยู่แต่ว่าแต่ว่า ยันท้องเสีย
ไม่ปล่อยที่ผม
ครบเสร็จเอาอย่างอู้นี่
เป็นเท่าไหร่ดี
อันนี้ก็น่าจะไปเป็นเมนูเดียวกันคือกันเนาะ
ก้อยก้อย
ไม่รู้เมนูไหนบ้าง
ก้อยปลา
เดี๋ยวไปเกียมให้
ก้อยปลาก้อยกูมืดแล้วบ่
แล้ว
มืดต้องเอาแล้วบ่
มาแล้วจ้า
อ่าทุกคน อืม
หมดเงินประมาณสามแสน
<laughs> หมดเงินประมาณ แสนปลายๆ
เออไป ที่ที่อย่างนี้ในคุกว่ะ
นี่เนาะตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไป สู่บอน ที่เราพักเนาะทุกคนเนาะกะสิอันนี้ก็สิเป็นตัวเมืองเมืองเฟืองกะบ่ได้ว่า เป็นเมืองใหญ่หลายเนาะแต่ว่ากับอุดมสมบูรณ์แล้วก็เต็มไปด้วย ทรัพยากรที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะทุกคนเนาะให้ทุกคนเข้ามาเที่ยวชม กะในตัวเมืองนี่ก็ยังเป็นแบบ
ธรรมศาสตร์
ธรรมชาติอยู่เนาะทุกคนอ้อมแอมด้วยภูเขานั่นน่ะแต่ว่าจุดทางหน้าสิเป็นจุดไฮไลท์เลยทุกคนคันว่ามาตอนเช้าๆนี่ก็สิเห็นบรรยากาศแบบงามๆเลยเนาะก็มาเบิ่งนำกันอีกว่าข้างหน้ามันจะเป็นจังไดเพราะว่าเป็นจุดที่ทุกคนมาแล้วต้องมายืนถ่ายรูปนำกันเนาะก็คือ จุดนี้แหละนี่
อย่างสวย
แต่ว่าเข้าไปใกล้ๆกว่านี้ก่อนมันจึงสิงามเนาะเพราะว่าตอนนั้นโต้ยมากับ ดุนแล้วทุกคนมันเป็นปีละเป็นเป็นปีอีหลีประมาณปี ปีปลายนิดๆทุกคนบ่ได้ปีดุนปานนั้นนอนแต่ก็ มา ซ้ำว่าครบรอบการมาเนาะทุกคน
โอ้มีรถอันนี้อีก
ถือว่างามแล้วก็
โอ้
แจ่มเลย
เนี่ยที่เขามาของคำว่าสามหมื่นเมืองเฟืองอะทุกคน
สามหมื่นเมืองเฟือง
ใส่
เนี่ย
ใส่
คืออะไร
สามเนี่ยสามหมื่นเมืองเฟืองที่มาของคำว่าสามหมื่นเมืองเฟืองข้างหน้าเขามี
ผู้สามัญเนี่ย
อันหน่วยอันผ่าสามหน่วย
อ๋ออันนี้นี่วะ
สามหมื่นแม่นที่มาของว่าสามหมื่นเมืองเ
ผมเป็นสามผ่าเมืองเฟืองว่ะ <laughs> นี่เบิ่งทุกคนเบิ่งทางนี้ มุมมุมทางนี้ก็งามงามเหมือนกันทุกคนเป็นว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่า
จินตนาการได้จินตนาการ
เขาเจ้าหากว่าเกี่ยวข้าวแล้วเนาะเกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็ยังแบบหน้าก็ยังเหลืองๆอยู่ ยังเป็นแบบว่า
โอ้เฟือง เฟืองผมฟังฟัง
แต่เฮือนหลังใหญ่เนาะ
แมน ต่อเข้าเนาะ
เขากำลังสร้างมีแต่เฮือนหลังใหญ่ๆเนาะ
ในนี้ก็มีเฮือนสมัยใหม่เข้ามาเป็นจำนวนหลายเลยแล้วแหละ
ราคาคือเถี่ยเลย
เออ
มาแต่หลังคาเนาะ
สียางงามแม่นั่นก็ราคา
<laughs> นี่แหละทุกคนมุมนี่แหละเป็นมุมที่ว่างามที่สุด
โต๊ะร้อย
ค่ะ
เนาะ
อังคารนี่ก็งาม
ไปมาแล้วก็ต้องได้แบบดึงโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วแหละข้างไหนมามุมนี้
ต้อง ต้องทูบบ้านล้างไหนออก
แมนทุกบ้านหลังนี้ออกพอดีงาม
แล้วมือมาจากการแล้ว ตัวแรกเนาะ
<laughs> แถวนี้นี่ที่จริงบุคคลจะตันเลยเนาะเห็นมันเห็นแบบวิวทุ่งนาเลย
แมนแมน
การเลี้ยงดินเขาเจ้าเนาะ
งามๆแมนแต่กับบุคคลบุคคลที่จะมีแนวบางซื้อๆแต่ว่ามันกับมีแนวบางก็แล้วแต่ดินเขาแล้วเนาะ
เดี๋ยวเราเอา
เออ
นี่เบิ่งเบิ่งทุ่งนา
ฟางกองนั้นไหมพวกนี้เนี่ยเอาไก่มาแล้วก็ฟางกองนี้นี่ตัว
ได้ได้น้องว่าเอาเอามาโอ้ยบรรยากาศทุกคนเบิ่งไหมคันว่าเอาแบบไก่มาอบเฟืองอยู่กลางทุ่งนานี่แหละเห็นวิวแบบนี้นี่ป๊าดทีโด
เออ
ไก่อบฟางอยู่เมืองเฟือง
นี่หรือ
ไก่
เออ
นี่หรือคือแดนเมืองเฟืองอย่างประมาณนี้นะ
อบฟางอยู่เมืองเฟืองนะ
สุดยอดอีหลีทุกคน นี่แหละทุกคนมันเป็นมนต์เสน่ห์กับเมืองเฟืองเนาะมีหลายๆบอนอยู่กะมีทั้งวัดวาอาหามเนาะหลายๆจุดที่ว่าอยากให้ทุกคนเข้ามาเที่ยวชมน้ำกันเนาะแต่ว่ามื้อนี้เราอาจจะบ่ทันได้ไปน้ำกันเถอะเนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนขี่รถเลาะเข้าไปว่าจากจุดใดมันสิเป็นยังไงเนาะอันนี้ก็คือเขาสิเป็นจุดที่เป็นจุดแยกกับอ่าไปบอนท่องเที่ยวของเขาก็คือทางหน้าพุ่นแหละเนาะ ทางที่เขามาก็คือทางนั้นพุ่นเนาะ แต่ว่าทางนี้เป็นทางเขาเมืองสามารถซอดออกไปหา อ่า สนาคามได้ทุกคนสามารถออกไปทางสนาคามได้เนาะ สนาคามกงกันข้ามก็คืออันนั้นเนาะอย่างว่า อย่างกับบอนเข้าไปนะ
สังคม
โอเมนบอนเข้าไปอันนั้นถนนคนเดินอันนั้นน่ะเสียงเสียงคาน
ถ้าถ้า เที่ยงคาด
อ๋อเชียงคาน
อ๋อ
แมนมันสิอยู่ใกล้ๆมันสิอยู่กงกันข้ามกับท่านมันสิอยู่ใกล้ๆกันท่านสินะ
อ่า
แมน อันนี้ก็คือคำไผ่มาทางสนาคามก็สามารถเข้ามาหาเมืองเฟืองได้เลยเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่เขาเจ้าก็สิมาทาง จังหวัดน่านแล้วก็ทางหนองคายเนาะเป็นส่วนหลายเป็นส่วนใหญ่เนาะ
จังหวัดน่านกับหนองคาย
งามนะ
จังหวัดน่านนี่ทะลุมาทางไหนอ่ะชัยบุรีอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่อย่าง เออ
จังหวัดน่านมันมาทางไสยบุรีออกหลวงพระบางแล้วก็มาทางนี้
อ๋อ
เฮาเลี้ยวซ้าย อันนี้เป็นทางที่เฮามาเนาะ
ไกลเติบเด้สัวสิหลวงระวางว่ะ
อะไรคุณอูคำคุณสงสัยยัง
ไกลเติบ
คุณถามคุณถามคุณประกัน
ฮะ
ก็ไกลเติบแต่หลวงระวางมาพี่
แมนกะทางจังหวัดน่านนี่บ่แม่นว่าเขาเจ้าตั้งใจมาเมืองเฟืองทุกคนเขาเจ้าก็แบบว่า
ไม่ได้ซื้อมา
เลาะมาเรื่อยจากหลวงพระบางใช่ไหม
เลาะมา หลวงพระบางมาวังเวียงหลังจากวังเวียงก็มาเมืองเฟืองต่อ
เออ
มาเมืองเฟืองปุ๊บเนาะมาเมืองเฟืองปุ๊บเขาเจ้าก็ไปนครหลวงไปนครหลวงเขาเจ้าก็ออกหนองคายเลยอย่างประมาณนี้เนาะกะ
ของเราก็ย้อนไหมเราก็หนองคาย
เฮาก็เข้ามาหนองคาย
มานครหลวงมาเมืองเฟือง
แม่นมาเมืองเฟือง
แม่นก็ย้อน
แล้วก็
แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ออกน่านเนาะ
กลับไปทางนั้นพุ่นอีก จบเลยจบเลยทริปตัว ใกล้แล้วทุกคนใกล้สิมีทริปแล้วเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิขอตัวลาทุกคนไปก่อนละเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิจบกับบรรยากาศซำนี้เนาะเฮาพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศในช่วงตอนแลงๆนำกันแล้วก็พาทุกคนพาไอ้วันไอ้โรดไปเบิ่งตลาดยามแลงนำกันเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนฝากติดตามทุกคนว่าพวกเฮาสิเดินทางไปไสต่อแน่เนาะ
ใช่ใช่ จะทำอะไรที่ไหนเนาะ
ทั้งสามซองเนาะจะเฮ็ดหยังอยู่ไสแน่เนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สบายดีแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้
สบายดี
เอานี้เรื่องมัน
อ